ผมโอ้ยพี่ ไข่ขาวๆเลยครับผมขางไม่แซมไม่แซมกระเป๋าครับผม เหมือนเขาปลาสองคนเนาะไม่แซมเนาะ
จ้า
เอาเก็บกันเลยครับผม
อ่อนส่วน
ไม่แซมเอิญยังเนาะบาน โอ้ย ยังไม่แซมไข่ห่าน โอ้โห แดงแกงหวานครับผม
ทำไมงามแท้ล่ะ
สี่ดอกไม่ใช่ผม
หาดอกอยู่ทางหลัง เงาใหม่
นี่คือครับผม งามๆเลย ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้านาอาบุทุกทุกคนครับเอฟซีในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะผมกระเบาความแม่แซมครับผมได้สอบวันที่เลยแม่แซม
ในเสาร์วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้า
วันนี้พาพี่พาน้องมาปีนภูเขาคือเก่านะครับเนาะ
จ้า
ไม้เขามาไม้เก่าไม้เดิมเนาะแม่แซมเนาะในเขตตำบลแห่งคามอำเภอมุทรีจังหวัดอุบลเนาะครับผม
จ้า
ไปรุ่นเย็นน้ำกันครับผมผมเบาความแม่แซมสีโศกสีมันไปได้ครับเหมือนนี้มาคู่ครับผม ไปรุ่นน้ำกันเลยครับ
ไปเลยจ้า
ผมโอ้ยพี่ ไข่ขาวๆเลยครับผมขางไม่แซมไม่แซมกระเป๋าครับผม เหมือนเขาปลาสองคนเนาะไม่แซมเนาะ
จ้าอุ้ยอ่อนสอน
เอาเก็บน้ำกันเลยครับผม
อ่อนสอนจ้ะพี่น้อง
โอ้ย
งามเนาะ
งามๆครับผมกำลังขึ้นใหม่
เห็นกระมวลเด้อจ้ะ มันสอนหลาย ตัวนี้งามค่ะ
ไข่กระหลายเนาะไม่แซมเนาะ
จ้า ไข่หน่อยเห็นบ่ ไข่ใหญ่มีบ่
มีทั้งในทั้งนอก โอ้ยกำลังแตกเซลเลย
งามแฮง สีเพิ่นนี่นะ สีเหลือง จะมีเจ้าของเพิ่นเกาะ ขอหน่อยเด้อ
เอาไข่เพิ่นมาแซม
ไข่หน่อยให้จงไว้ก่อน
ไข่หอยจงไว้
เอาแต่ไข่ใหญ่
ไข่น้อยเพิ่นสิ
เนาะเสียวอยู่
ผมไว้
นี่มาขอนเหยียบมันบ่เลย
พี่ครับ ข้างหลอกยังไง
นี่ไข่นี่ก็เหยียบ
จิ้มค่อยๆไม่ได้ถือไข่น้อยเพิ่นอยู่ลุง
เห็นบ่ ไข่ใหญ่
ปกไข่น้อยไหมนะ ครับครับพี่ครับผมบัด
แตกแสวเลยเนาะ
กำลังแตก คือเขาเห็ดเพาะ พูดไม่แซมใครหนึ่งใคร สองใคร ครับผมเห็ดสุดแรกของเรา ป้าพี่น้อง
อันซ่อนไรอันซ่อนไร
มีแต่ไข่เนาะไม่แซมเนาะมัน
ที่มีแต่ไข่ที่นอกมันนี่
โอ้ย คักหลายครับพี่น้องคักหลายมัน
กำลังสอดมือนี้ปะ เนาะ
กำลังขึ้นมาหอดเนาะ เห็ดละโงกขาวละโงกอะไรไม่แซม
เห็ดระโงกขาว
ขาวเนาะ กำลังขึ้นครับพี่น้อง
แต่ไข่แนวนี้
ลุ้นน้ำกันเด้อครับว่าจะมีหน่อยมีหลายปานใดครับผม
อุ้ย ใส่แท้
นี่นะครับผม จูมเห็ดละโงกเหลืองบ่แม่แซมปาดเบิ่งนะพี่น้อง
แม่
อ๋อเหลืองอยู่ครับผม ปาดสิจูมใหญ่เนาะ
ไข่ใหญ่ดิ นึกว่าจะจมหน่อยๆอยู่ในใต้ดิน
ผึ้งขาลายครับผม
นี่ไง
โอ้ยงามขนาดเนาะขาบางใหญ่เลยครับพี่น้อง
งามแพง จ้ะ กำลังเห็นสองดอกเนาะ
พออยู่ครับผม เฮ้จูมหนึ่ง
บานขึ้นหลายเลย
บานลายก็จูม
เอาจูมก่อนเนาะ
บานไปปีงปนเนาะไม่แซ่บเนาะ
จ้ะ
ปนใส่เห็ดไข่ครับพี่น้องหอม ไปแกงกระแสบครับ เห็ดปวกไม่ยาครับผม เห็ดปวกดอกเดียว เห็ดปนเนาะไม่แซ่บนะ
จ้า
แดงแกงหวานครับผม
จะมางามแท้ละ
สี่ดอกไม่แซ่บผม นี่ครับ
หาดอกอยู่ทางหลัง เงาใหม่
ขอบคุณครับผม
ดอกงาม
งามขนาดเนาะ ใช่ดอกเลย
อยู่ข้างเงาใหม่ทั้งนั้น
ครับผมแม่แซมมาเห็นท่านอีกครับ
เห็นบ่ เห็นบ่
ไปตองปกวะ
แม่น
เอาความเห็นโอ้ ดอกครับผม ดอกที่หกเนาะผม
จ้ะ
เกิดใหม่ป่ะไม่แซม
แม่นจ้ะ
โอแดงแกงหวานครับ ครับเหมือนว่ากอแดงขนาดนั้นไม่ใช่ โอ้ยพี่น้องงามๆเลย นี่แต่จูมๆเนาะ
สวยสวยสวย
กอแดงเกิดใหม่เนาะไม่ใช่เนาะ
จ้ะ ดอกมัน
เต็มกำมือละ พี่ครับต้องพี่
เบิดแล้วบ่ ดอกกำลังงามเลยเนาะ พูดดอกหนึ่งมาคอน
แต่ โอ้ปกอยู่
ไต่ไปตอง
ว่าควรแนมบ่เห็น อ่ะ ปูนดอกหนึงเลยเนี่ย
พุ่นบ่
โอ้แมน ไปย่างเวียนไปเอา บ่คอนคาเหอะไปบ่ได้ โอ้ยงามเนาะเจ็ดจูคูเลยครับพี่น้อง เวียนไปทางกันตาเบาคอนตั้ง สองดอก โอ้
งามเลย
ดอกใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง
เอาปากกามัน งามงามเลย อืม
อีกดอกนึงทั้ง
โอ้ย อ๋อ
ครับแม่แจ่มเอิญยังนอกบ้าน โอ้ย ยังละแม่แซมไข่ห่านหมดนี่ โอ้โถ โอ้ย ใหญ่กว่ากระปันแม่แซมครับผม แต่จูมพวกสิคักเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้กำลังสูบลูกผู้ดีแกงหวานครับผม
งามแฮะ พุ่นน่ะ ใส่กระตาก่อน เอาดอกนี่
ครับพี่น้อง กอแดงมันบานใหญ่ๆครับ
เห็นแต่ดอกบาน
บานบริเบิงเนาะครับโอ้ยังละกิน
เจ้าของเพิ่น ขาหมุนเลย
โอ้
ยังยังยังแน่
ย
ใหญ่เลย สองดอกให้งามจ้ะพี่น้อง
งามขนาดเนาะ
ถ้าแม่นี่เจาะขาเนาะ
พี่ครับพี่น้องทั้งพี่
โอ้ยบางคนบางคน
ครับโพ่นคุณพี่
สามดอก
ดู
บ้านเบิดละ พี่จังมาคือเหมืออยู่นะ
มันบ่ได้เบิ่งว่าน มันนี่บานเบิดเลยครับพี่น้อง
เป็นจังไดเอาได้บ่ อืม
ได้อยู่
ปาด ขาเพิ่น อุ้ย
แกงแกงหวานครับผม ดอกนี้ข้างล่างไม่แทม
โอ้ยมันงามคักจ้ะพี่น้อง เอาซ่อนสีเพิ่นเนาะ
จูงเห็ดตะปุตะปีเนาะโอ้เห็ดแต่แดงๆ
โอ้โห
นะครับ
หวานอีหลีได้แมงจ้อขนาดนี้
แดงคาไล่ครับพี่น้อง
อืม
กำลังปอกนะไม่ใช่เนาะ
จ้ะ แปดดอกได้ของมัน อีหยังบ่กัด
หมด
ดอกน้อย
มันทันผลเป็นใบตองเนาะ ผู้ผีดอกไงเพิ่น
ขา อู้สองดอกแน่นไป
ป้าพี่น้องบานเบิดเลยครับ
บานกับบานโพดเนาะ
โอ้ย บานนี่จูมงาม
อยู่เป็นแปลนเนาะ อยู่เป็นแปลนคนก็บ่เห็นเด้อจ้ะ นี่แน่โอ้ย นะ ดอกงามแฮง
รุ่นนี้แกงสบายแกงแซ่บ ขอพริกขอเกลือดี
บ่เปื้อนเนาะ
บ่เปื้อน
บ่เปื้อนดินเปื้อนฝน
ฝนบ่ตกใส่
โอ้ยจ้ะพี่น้องตามสอนเนาะ ถ้าเป็นดอกจูมเพิ่นเนาะ
วันบ่ได้มาทางนี้ติวัน
บ่
เสียดายขนาด
บ่ค่อยได้บาน แม่งเจาะขาไป
เต็มตาดอกมา
โอ้ย มากูเหมือก็ยังได้บานเนาะ อ้าว
ผึ้งดำครับผม
มันเป็นตุ๊กตา
เห็ดตุปุนี่เนาะ
แม่
ครับผม
โอ้ยตาหักแข็ง
เห็นว่าดำๆนี่ก็แกงแซ่บเด้อแม่แซม
โอ้ยแสบอีดีเลยจัน
ยำมันปุดๆเลยเนาะ
จ้ะ ตุ๊กตาลงลูก โอ้นี่ดีดอกนึง
หัวไปครับ
เอ้าก็มีแต่ขา หัวเสียไปใส่
อีกดอกครับผม
ดอกหนึ่งบ่
ดอกนึงครับ
บ่มีหมู
ป้าพี่น้อง งามขนาดเลยแม่แซม
สี่หาดอกเนาะ
นี่ดอกหนึ่ง
เอาไหม มันดีบ่ค่อน
พี่ดอกหนึ่งแม่นอยู่เห็นอยู่ เอาดอกนี้ก่อนกำลังเกิดใหม่ครับพี่น้องเอาแม่แซมดอกนี้ก่อนงามๆเลย รุ่นนี้คือไตไก่พี่น้อง โอ้ย ดอกน้อยๆหอมๆครับพี่น้อง เอาฟังสิครับ เอาเอาดอกนั้นก็ได้
แม่บ่คักบ่เห็นเพิ่นเลยเนาะ
มันมันมุมๆเนาะ
ดอก
ของของแสบแนมยากครับพี่น้อง
ดอกดำๆปาด
สองดอกต่อไปอีก นาน พอดีแกง รุ่นหัวหอยเชอรี่
อืม
เขาท่าเขาท่าครับผม พี่น้องดอกนี่ใหญ่ขนาด
โอ้ยเจ้าพี่น้องคุณน่ะ ดอกเดียวทนโทน
โอ้ยหมูเลยเนาะ
จ้ะ
แกงแกงหวานอีกครับดอกนึง
โดด
โอ้ ยเห็ดตุปุเลยเนาะ ผึ้งครับผม
ผึ้งเหลือง
ผึ้งเหลือง ดอกตูมเป็นไหมแค่
เอาได้ก็เลย
แกงหวานหอมกันเนาะเห็ด
จ้ะ
ปุ๊ต่อไปอีกไหมครับ
จ้ะ
อู้ดอกหนึงครับพี่ งอไม่งอไม่
แม่บ่เห็น โอ้ย
จูมหนึ่งครับผม
จุ่มหนึ่งกับบาน
กับบาน
พอแต่บานเนาะมื้อนี้เนาะ
แมนครับ จักออกแต่จำไหนเนาะ
จ้ะดอกเงินเทาแล้ว
ผึ้งดำครับผม
ห่มนี่แห้งงามค่ะ โอ้ย โอ้สองดอกทั้งคุณ
สองดอกครับผม
ดู มันสอน
ดอกติดกันเลยครับ
ดอกหน่อยก็หลายอยู่ได้น่ะ คุณน่ะแซวอยู่
เหยียบเลยดอกน้อย
บ่ได้เหยียบ
งามๆเลย
ป๊าด
อ่องตองเลย สามจูมครับพี่น้อง
ย่างจนบากำลังพอ หาอย่างเนาะเห็ดละโงกมื้อนี้เนาะ
ละโงกขาวครับพี่น้อง
ป๊าด
จูฟูเลย
ไข่ห่าน ตัวนี้ไข่ไก่เบอร์ศูนย์
ครับอีกหน่อยหนึ่ง
โอ้ย งามแฮง
ผึ้งดำครับผมขางกันทุกไข่ห่าน สองดอก
สองดอกเนาะ ก็จนหาจนบาก็แนมบ่เห็น
ผมทิศก็ไม่แอบแสบเลย งามเลยครับดอก แกงหวานครับผม โอ้
โอ้ดอกหนึ่งมาคอนเนี่ยนั่งลงจังเห็น
จุง จุงคืองามใช่ไหมแซม
เออ สีแดงดีขนาด
เกิดใหม่เนาะ
จ้ะ นี่หนูกันบ่
อ่ะเห็นก่อนก็ได้ บอกก่อนเนี่ยไม่เห็นเปิดมั้ง
นี่แหม่ไปตองปิด้เพิ่นไว้
โอ โหครับ
งามแห้ง มึงแน่
ดูพิตะปุอยู่เนาะ สวัสดีครับบาน เห็ดโปแดงออกใหม่แล้วเนาะแม่แซมเนาะ
จ้ะ
ว่าหาเพิ่นหยุดไปโดนเติบ
ดอกใหญ่เพิ่นบัด โอ้ เจ้าของเพิ่นกิน ยังได้อยู่
ดอกนี้งามไหมแซม ผม
เฮ็ดงามจ้ะ นี่ดีจูมหนึ่ง
โอ้พี่
อยู่ใต้มือ
ไข่พี่ไม่แซมเบาคอนบ่เห็น
เออ
ครับผมโอ้
นี่
เอ้ย
ไข่บ่แม่นจูม
พี่สร้างพี่ก็มีแม่แซม แต่คือกับเห็ดเพาะนี่
<laughs> นี่บ่
โอ้เบาคอนบ่เห็นเห็นแต่จุ่ม
อืม แตกอยู่แต่ว่าเวลา เราเอาขึ้นมาดอกใหญ่เลยเนาะ
แม่ เพิ่นหาลายบานมันได้ดิน โอ้ดอกหนึ่ง ต่อลงไปข้างๆกันนี่
ใช่ โอ้นี่
มึงมึงหงแตกๆนี่แม่นบ่ อืม ผม
บ่แม่น
เห็ดผึ้งคุณตั้น
งามเนาะ
ติดกูใหม่
ดีดีดีมันหยังล่ะตัวนี้ป๊าดที่โต
โอ้ย คือ
อู้อู้อู้โอ
เอาได้บ่ ฟ้า
้ ยจ้ะพี่น้อง
เหม็นเบาขอนใส่กระเป๋าไว้เนาะ
งามค่ะ
ครับดอกหน่อยไปนึงเงาใหม่เอาไว้นี่แล้วครับดอกนี้
โอ้ย
ครับผมก็ได้เวลาไว้ก็บ้านแล้วครับไปเบิ่งผลงานน้ำกันเลยครับบ่บอกความแม่แซมสิสุขสิมันมาได้ครับวันนี้ ไปลุ้นน้ำกันเลยครับ ครับแม่แซมยกโปเลยครับมื้อนี้ โอ
สุดยอดความมันจ้ะพี่น้อง
้ สองกระตาพูนๆเลยนะครับผม
นี่แต่สีแดงๆสมๆงามๆจ้ะ
ครับในถุงเอียงแม่แซม
ในถุงนี้เป็นหมากลำดวนจ้ะพี่น้อง
ตอนเก็บบริษัทพี่ให้น้องมึงเนาะลำดวน
หวานขนาดจ้ะ สุกหวานแห้ง
หวานๆเลยครับผม
ชิมก่อน
สองกระตาครับพี่น้องนี่ครับตาเฮ็ดจูมครับผม มีเฮ็ดละโงกเฮ็ดก้อเกิดไหมครับผมกอแดงแกงหวานครับ
เห็ดผึ้งดำเนาะ
เฮ็ดเผิงดำเฮ็ดเผิงเขากำเนาะ
จ้า
กระตามีดอกบานดอกจูมครับผมเฮ็ดละโงกเฮ็ดกอแดงโอ้พี่น้อง เต็มปูนปูนกระตาสองกระตาเลยครับผม มาสุดยอดอีหลีน้องแม่แซมมื้อนี้
จ้า
ก่อนขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เขามารับชมเบาคอนลุยสานนะครับขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะเบาคอนก็ขอฝากไว้ครับคลิปนึงครับฝากไปยังไม่ใหญ่ลุงป้านาเบิร์ทุกผู้ทุกคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะ สอนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบาคอนลุยสานเด้อครับเบาคอนลุยสานมีกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ คลิปหน้าพบกันไหมครับเบาคอนไปใช้ครับคลิปนี้ขออยู่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ